บอมไป เดี๋ยวเดี๋ยว บอมไปไป โอ้โห
Sorry ass D J.
โย่ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียเซียนทุกอย่างวันนี้บังเอียเซียนว้าวเอาทำ เอาอะไรโย่ครับไป
เดี๋ยวว่าจะจุ่มบ้างเรียนเทียนเว่า
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
ว่าเช็ดเว่า
มาเซียนว่าวแล้วธนูใช่ไหม ธนูแอ่งยักษ์ กับว่าวจิ๋ว ว่าวนกจิ๋วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ว่านกจิ๋วกับธนูยักษ์นี้จะเข้าสูตรกันหรือเปล่า ถ้าว่าเข้าสูตรไม่เข้าสูตรยังไงเราก็พาว่าวสำรองมาเรียบร้อยแล้วเราจะลองกับตัวนี้ก็ได้แต่วันนี้เราพาตัวนี้มาลองก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะจริงเบ้งบางเปียกไหมไปลุ้นกันเลย มึงจะให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าดังดีแค่ไหน ดังดีมากทุกคนไปเดี๋ยวเราให้น้องริฟานบนนะแล้วปะวิ่งนะ โอเคไหมลูก
โอเค
เดี๋ยวมึงขออนุญาตใส่เองสักสามวันทุกคน ใช่ไหมลูก
ไปเรียนไปบนเอง
ได้ไหมใส่เองสามวัน
ใช้แห้งได้
สามวันนะ
ทำบนเลย
สามวันเลย
ทำบนเลย
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน นี่ทุกคนแล้วเราก็รูดสายนี้เข้ามาใกล้ๆมันจะได้ไม่หลุด แต่แลทรงแล้ว มันน่าจะ <laughs> โหดมากเลยทุกคน เพราะว่า ธนูอันใหญ่มากทุกคนดูโอ้โหตายเถอะพระเจ้าดูสิกระเป๋านี้เดี๋ยวไงก่อนช่าง balance เลยก่อนนะว่าได้ผลไหมนะ ฮ่าได้ผล เอฟ ซี พอดีเลย ไปลุยกันเลยเอาเนี่ยเราจะดูเราจะบนด้วยเชือกอันนี้หลายคนถามว่ามึงเงียบนด้วยเชือกอะไร มึงเงียบบนด้วยเชือกเอ็นนะทุกคนเพราะเชือกเอ็นเนี่ยเป็นเชือกที่ว่าอนุลมต้านลมน้อยที่สุดแล้วแล้วก็ เงียบว่ามันแทงขึ้นรอยนะทุ่งรอยดีนะ นั้นก็เลยเลือกเชือกเอ็น เดี๋ยวเรามาใส่สายเชือกกันแล้วเรามาลองกันเลย ว่ามันจะขึ้นผางเปียกหรือเปล่าลุ้นมากเลยนะทุกคนถ้าตัวนี้ไม่ขึ้นเราก็บนกับตัวนู้นเดี๋ยว แห้งเราทำมาเพื่อดังดีมาก ทุกคนโอเคเราก็มัดมัดไอ้ดีแล้วเชือกเอ็นมันขี้รูดนะทุกคนแล้วก็มันสามารถตัดเชือกอื่นได้แบบง่ายได้ แต่ว่าสาย พี อี นี่ชับกว่าเพื่อน แต่ว่ามันอันตรายสาย พี อี โอเคบังเงียดมัดสายเรียบร้อยแล้วนี่ทุกคน ว่าวนกยักษ์ กับธนูยักษ์เอ้ยว่าวนกจิ๋วกับธนูยักษ์ โอ้โหไปโลกกันเลย
ไปเรียนไปบน
น้องนี่ไฟบนเหรอปะบน
ใบ
มาเร็ว มาทุกคนเรามาบนกันเลย มาทำอะไรโย
อะไร
มา ทำอะไรโย จะวิ่งน้องๆแโอ้ ขึ้นเลยไหม โอ้ทุกคน หนักหัวเกินไปใช่ไหมลูก
เย็บเย็บอันนี้ก็มา
ใช่ไหมลูกหนักหัวเกินไปไหม
เรียกตัวขาดเลย
เดี๋ยวป้าบนนะป้านะเดี๋ยวป้าวิ่งนะ เดี๋ยวคุม คุมด้านล่างคุมที่ดี พร้อมนะ เดี๋ยวนะ บน โอ้ขึ้นดีนะทุกคน เฮ้ยมากมาก ขึ้นโรย เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะบนแบบจริงจัง ได้อยู่ได้อยู่ได้ดูใช่ไหมลูก ขึ้นดีขึ้นดี เดี๋ยวเราไปบนทีเดียวขึ้นเลยนะไปไปลูกไปมา
เปียก
มามาเดี๋ยวเราบนทีเดียวขึ้นเลยพี่ปานไปบนตรงนู้นมาเร็ว ขอให้ขึ้นดูเลยนะ
โอเคไอ้ที่ชุม
ว้าขึ้นโรยแล้ว ดังดีด้วย
ไม่ได้เลย
ดูเส้นมาเลยใช่ไหม เอาที่ไหนขึ้นเลยนะพี่ เอาให้ไปดูนี่นะไปดู ดูดูดูที่บ้านเออเดี๋ยวพอป้าเอาบนเอาบนนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึง บน โอ้ยทุกคนขึ้นดี ขึ้นดีทุกคนเดี๋ยวเริ่มแล้ว
นี่จะมาอยู่
โอ้แต่ว่า มันแทงเยอะเกินทุกคนเอาลงก่อนบนใหม่ที่บ้านไป เดี๋ยวบนใหม่มันไม่โดนลม ขึ้นโรยล้างมาเด้อ ดูกันดู นี่
ยังมันแดง
โอ้มาเด้อขึ้นโรย เอาไหมไหมไป
ไอ้วัดหนา
บนใหม่บนใหม่ ขึ้นโรยขึ้นโรยมาเลยเงินโรย เดี๋ยวแต่นูกี้พลิกเอง ไปทางดีไหม รอบนี้เอาขึ้นเลยนะ มาเร็ว มาเร็ว ไปไปเร็ว เร็ว เร็วเร็วมาเร็วเร็ว ขึ้นแรงมาเลย ทุกคนขึ้นไปนอด มัน เดี๋ยวว่าลมลมไม่ค่อยดีมาเลย
มาอยู่ที่ร่มก่อนขึ้นร้อยแรง
โอ้ลมไม่ดีแต่ว่าคุณนาดรอด
มันไม่ดีเพออารมณ์มันนี้ มันโหดแล้ว
ไม่รู้พื้นลมไม่ดี
ไม่ไม่ไม่ใจจริงปรับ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 ให้นั่นหน่อย
ว้าวขึ้นเลยบอกแล้วว่าเมื่อกี้ ร้อน
เหนื่อยแล้ว
ฮะ เป็นไงวะขึ้นเลยไหม
ขึ้นร้อย
ธนูก็โรยธนูถึงนานเอฟซีเออเลยนู ถึงว่าว่าวเลย
ตานูโหด
แต่ว่าดังบอกเลยว่ามันพลิกแต่ว่ามาเด้อ
ฮะ
มาเดี๋ยวเราลองใหม่นะทุกคนเมื่อกี้ลมมันช่วงเหลงอยู่นะเดี๋ยวเราปล่อยให้หมดเข็ดแล้วเราวิ่งทีเดียวขึ้นลอยไปเลยนะติดลมมาเลยนะโอเค let's go ตอนนี้เราทำการซ่อมก่อนเพราะว่ามันแหกนะทุกคน มันแหกมันแหกเราต้องซ่อมก่อน
เอียดตังจม
โอเคไปบอมไป เดี๋ยวเดี๋ยวบอมไปไป โอ้โห ชุนมาเลยสิ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน โอ้โห ไม่รู้โดนลมไหม มันยังหนักหัวไปอยู่นะทุกคน มันก็เลยแปลงพ้นไปเลย มันหนักหัวเกิน แต่ว่าก็ขึ้นดี โรยหนาดรอ เอียงเออ หนักหัวหนักหัว
มันไหนไหมอ่ะ
มันหนักหัว
ไม่หนักหัวมัน
มันมุดด้วยเนาะ
มันลงลงแล้วบางอย่าง
ฮะ ถ้าหนักหัวมันลงด้วยเนาะ
เออปรับก่อน ถ้าหนักหัวมันจะมุดลงบางอย่าง
หมอนเลยนู้รูปอยู่
ปรับก่อน
มันเนาะ
นั่นน่ะมันจะยังไปนั้น
ลองเลยนะโอเคจัดไป
เออเชื่อมา เชื่อมาสักครั้ง
ชักให้ยาวๆแรงหมัดไอ้เอ็งดังเลย เอ้ยเอฟซีเอออืมอืม อืมอืมอืมมา มาทุกคนเอาไหม ปรับสายตรงแล้ว แป๊บนึงนะ เปี้ยม ไป ไปดูเลยทุกคนเออ ไปดูเลย โอ้ โอ้ โอ้โหขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เว้ย เหลือไม้ตามมังมาดขึ้นเลย ขึ้นเลยตามมังมาดทุกคนไป มัดวิ่งขี้แตกแล้วพี่เหรอ เอาลงมาเอาลงลมไม่ดี ลองลาไปวะ ร้อนเปล่าๆ ไม่ติดลมทุกคนเหรอ ดู โอ้โหล้มไม่ถูกเลย ใช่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  มึงเห็นว่าเรารอที่ร่มกว่าร้อนนะ เอฟ ซี โอ เคเดี๋ยวมาดูกัน สรุปผลนอนขึ้นดีแต่หนักหัวไปหิดหนึ่งไม่เป็นไรแต่อย่างนี้เราจะใช้กับตัวโด เอฟ ซี ตัวโดตัวโดอันนี้มาทำหลอกๆให้น้องๆเลยฝากก็แล้วเชตามในคลิปอื่นจะไม่เป็นประสวยไปได้ของมาดู ลาบอยทุ่งกันเลยไปได้กันเลยช่องมือมืด